เอาเลยครับผมเอาเลยเอาเลยครับพี่น้องเอาเลยครับผม โจ้ย
น้ำปลาดิผมสิ
บีบไก่ครับ
ผมผมมันผมสิไปขอขอเพิ่มเงินนะครับความแซ่บเพิ่มความแซ่บทางพุ่นล่ะครับพี่น้องเมืองเด้อผมไปขอทางแซ่บ
หืมกัน
ผมไปขอกัน
ไปแล้วไปแล้ว
เอาพี่น้อง
ไปโอ้ ย
ครับชิมกันผมว่าครับ
เอาอีกเอาอีก เอาอีกยัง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 มาถึงมาถึงโอ้ยแจ๋วแจ๋ว มาแล้ว
บอกครับบอก สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องทับแทบปูนปูนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำ เมนู
เมนูอะไรครับ
ต้มไก่ครับผม
โอ
ต้ม้ไก่ครับผม
ครับผมต้มไก่ครับวันนี้
วันนี้จะต้มไก่สู่พี่น้องสุขุสุคนสตนเชียร์ก็เอา
สูตรใดครับสูตรใดสูตรใดสูตรเก่าสูตรใหม่ครับ
เอาสูตรที่เคยเรียนมานะครับผมกิน
โอ้สูตรได้กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ทิมไป
ถูกต้องครับผมเอ้ยสิประมาณนั่นแหละครับพี่น้องเออเดี๋ยวก็
ครับผม
เขามารับชมรับฟังได้ด้วยครับผมนี่ก็พาพี่น้องเขาเบิ่งครับเครื่องเฮ็ดต้มไก่ครับผม
ครับผมครับขยับเข้ามาเบิ่งนะครับเด้อ
Okay.
เขาอะไรครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวผมสีแนะนำนะครับผมกะซิมี่
เบิ่งเครื่องเลย
บักพริกครับพี่น้องใบกะเพราครับผมกระเทียมครับ อีหยังวะ
บักขามเปียกครับผม
บักขามเปียกครับผมขามเปียกแล้วก็ซิมี่
นี่ครับ
เนื้อไก่ครับผม
signature ของเขาครับ
เนื้อไก่ครับผม
เนื้อไก่ครับ
เนื้อไก่ครับผม ตะไคร้ครับผมกะซิมี่อีหยังนี่ก็เลย
ขนอครับผม
ขนอครับผมโอ้ยถือแล้วครับพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นหยังงูวะ
เออ
เขาเอิ้นผงแสบครับผงแสบ
ถูกต้องครับผมผงแซ่บ
ขาดบ่ได้ครับ งานใดงานนั่นครับ
อืม รสดีครับผม ใส่หลายกับแซ่บหลายกันครับผมพี่น้อง
แม่นครับแต่มือนี่บ่มี
น้ำปลาครับพี่น้อง
บ่มีสมุนไพรครับมือนี่ลืมลืมสมุนไพร
เออ ซอสหอยน้ำตาลครับพี่น้องโอเคครับผมไปที่นี่ก็ เตรียมลงมือทำเลยครับผม โอเคครับผมจัดไปครับลงพี
Okay.
ลืมสาก
ก่อน อืม
ให้ผมตำมือมือนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตำก็ได้ ถ้าเซฟตี้ถ้าเป็นคนใส่ครับผมเอาตามใจเซฟเลยครับผมใส่ยังไงเลยครับผม
เอาเลยป่ะครับ
ใส่เลยครับพี่น้อง
ใส่เลยครับบักพริกครับบักพริก
อืม
signature ครับงานนี้บักพริกครับผม
อืมพี่น้องเขาเบิ่งไกลๆครับผม
Okay.
เขาเบิ่งครับบักพริกนี่
เขาเบิ่งในโคกเลยครับเขาเบิ่งในโคกเลย
บักพริก เอาเบิดไอ้นี่เลยครับผม เบิดถ้วย อืมจัดไปพี่น้องตำ ตำมือเจ้าเลยพี่น้องอืม
ตำเลยครับตำเลยตำ
ตำครับโอ้ยนั่นแจ๋วครับพี่น้องตำครับอืม
ตำครับตำตำ signature ครับ ขิมบ่ได้
อืมตำเลยครับผม ตำเครื่องก่อนพี่น้อง ใจใจกัน
แหลกยังครับแหลกยัง
แหลกครับผม
แหลกแล้วกระเทียมครับกระเทียม
กระเทียมอืมกระเทียมครับใส่ลงไปพี่น้อง
เขาต้องเรียนเรียนวีซ่าป่ะครับ
อืมเล่นวีซ่าครับผมเอามาเลย
เรียนวีซ่าครับ
อืมตำพี่น้องตำตำขึ้นเก่าพี่น้อง
เอาเลยป่ะครับเอาเลยป่ะ
จัดเลยครับผม
เอาเลยป่ะ
จัดเลย จัดเลยครับ
เซฟเดบูแต่นี่เซฟตี้ครับ
จัดไปครับผมจัดไปครับเอ้ยโอ้ยแจ๋วครับพี่น้องเตะกระจายโอ้แจ๋วครับผม
สุดยอดครับเขาบ่ครับงานนี้ผมถามว่าเขาโคกบ่ครับ
อืมจักสีเขาเขาเลยพี่น้องเนี่ย ตำแล้ว
แต่แค่เกือบหักครับ
พี่นี่พี่น้อง ตำเครื่องแล้วต้มน้ำครับผมต้มน้ำทาเอาไก่ลง
Okay.
สีประมาณนี้นะครับ โอ้ตะไคร้ครับพี่น้องตะไคร้ครับลงหม้อครับลงหม้อลงหม้อลงหม้อเลยพี่น้อง ลงหม้อเลยนะพี่น้องเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นการล่นน้ำครับเพื่อความหอมอีกอย่างหนึ่งครับ
อืมรดน้ำครับพี่น้องรดน้ำเพื่อความหอม
บักขามนี่ก็ใส่ด้วยนะครับบักขามนี่อัน
Okay.
เออ
บ้านเขาเจ้าใส่เป็นน้ำครับเขาเจ้าคั่นเอาแต่ว่าผมนี่ใส่เป็นตอนนะครับเด้อ
อืม
ใส่หลายบ่
เอาเอาแบบ safety ครับ safety safety สู้พี่น้อง
เซฟเซฟอีกแล้วบ่ตะแค่สิหักเลยเด้ครับบางงานนี่
เซฟ จัดเลยครับผมเดี๋ยวผมเคลียร์ทางออกให้ safety ครับผม
โอ้ยอีกแล้วบ่ครับ
จัดจัดจัดพี่น้องจัด
อย่าลืมสโลโมชั่นให้ผมนะครับงานนี้เด้อ
กินได้ก็กินกินว่าได้ก็กินครับพี่น้อง จังหวะนี้ครับผม
เอาเลยบ่ครับ
เจ็บพร้อม เอาเลยครับผมเอาเลยเอาเลยครับพี่น้องเอาเลยครับผม โจ้ย กินได้ก็กินครับพี่น้องโอ้ยแจ๋วพี่น้องแจ๋ว ไอ้
แลนมาไก่ครับแลนมาไก่
โอ้ยแบบที่นี่กะสิ
ไง
เดี๋ยวฐาน้ำมันห่อนก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะข้าวนึงครับฐาน้ำมันเดือดมันห่อนก่อนตอนนี้
Okay.
เดี๋ยวไว้ตรงบังลมหมดนี่ครับ
ตอนนี้ฝนกะสิกำลังตกครับผม
เบิ่งเด้อผมพี่น้องขี่ปลาก็ได้
สีท่าน เออแม่ครับพี่น้อง
แลนมาแล้วครับ
สีท่านกินก้อนฝนตกบ่หูมาเด้อครับพี่น้องเด้อหาเบิ่งก่อนครับสิเป็นจังไดครับผม เดี๋ยวตอนนี้ครับฐาน้ำมันเดือดก่อนครับพี่น้องฐาน้ำมันเดือดก่อนเขาก็จะเสียเอาไก่เอาหยังลงครับพี่น้อง
Okay.
แม่นครับผม
เออแม่นครับผมเดี๋ยวถาไก่เอาเด้อพี่น้องเด้อข้าวนึงครับผม
Okay.
โอเคครับพี่น้องผมลืม
ลืมยังครับ
ลืมใส่ขนอครับพี่น้อง
นั่นเองนี่ครับนี่ครับนี่นี่
อือขนอครับผม นี่ครับผมขนอขนอครับ
ผงแซ่
อันนี้ก็แซ่บ
บสกแลกครับผม
เดี๋ยวใส่กันเลยครับผม
ใส่ยังไงเซฟเซฟใส่ยังไง
safety เอาทีแบบ safety แบบมักเลยครับผมมักจังไดก็ได้ครับผม
ผมก็ใส่ยังสี่แหล้วครับ
อืมใส่ครับพี่น้องใส่ครับพี่น้องนี่ใส่ครับผม
นี่แหละ ผมก็ใส่ยังสี่แหล้วครับบ้านผม
อืมใส่แบบธรรมดาธรรมดา
นวล
เอาจากสี่ก้อนพี่น้องสี่ก้อนพ่ออืม
เฮ้ย พอหรือเปล่าครับ
สี่ก้อนพ่อเพื่อความแซ่บเด้อพี่น้องเด้ออีกสี่อีกก้อนหนึ่งก้อนสุดท้ายสี่ก้อน
เออ
โอ้ยพี่หยังนะครับผม
เย็นที่ขาครับ
อู้แจ๋วครับพี่น้อง เอาเดี๋ยว อ่าอีกเดี๋ยวผมสิตัดภาพอีกสักหน่อยนึงนะครับผมเพื่อเอาตอน
ครับ
Okay.
ที่เอาไก่ลงเพื่อให้น้ำมันเดือดเพื่อข้างนอกมันเข้ากันกับน้ำเครื่องก่อนครับผมก็สิเอาจับไก่เอาไก่ลงครับพี่น้องครับผมก็สิประมาณกันสั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปก่อนเลยครับผมไป
ผม ผมต่อไปน้ำห้องกระเดือดแล้วครับต่อไปเป็นการใส่ไก่ครับผม
โอเค เอาไก่ลงหม้อครับพี่น้อง
ครับผม
ก็สิจัดเลยครับ safety จัดไปเฮ้าเซฟเอาลงเลยครับผม
เอาลงนะครับนี่คือไก่ครับบ่ใส่มือครับ
อืม
สกปรกมือเข้าไปยังมาบ่รู้ครับความสะอาดต้องมากก่อน
กะสิกะสิประมาณจังสั้นแหละครับพี่น้องเอาไก่ลงครับพี่น้องเด้อไก่นะครับผมเดี๋ยวกันอีกสักหน่อยก็หาไก่ครับผมแล้วจังสิปรุงเครื่องปรุงน้ำอีกจักหน่อยครับผม
ลงเด้อครับผม ครับผมหาไก่มันสุกแต่ยังปรุงเครื่องเนาะครับ
เฮ้อ
Okay.
เอาซี่ก็ได้ครับผมเพราะว่าได้นี่ฝนคือจังสีตกครับปรุงไปน้ำได้ก็ได้ครับผม
ครับ ปรุงเลยบ่ครับ
เออจัดไปพี่น้อง
เอาจัดไปครับเซฟท็อปเอาได้ใส่ก่อนครับ
สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
พริกบ่ครับใส่หลายมันได้เซฟ
พริก อืมเบิดโคกพี่น้องเอ้ย
โอ้โหบ่หน่อยบ่หลายนี่เบิ่งแดงครึ่งอยู่พูนพูน
ครับพี่น้อง อืม
พูนนะครับ
เฮ้ยนั่นแหละครับพี่น้องแซ่บๆขวดลงเลยพี่น้องเด้อกระสีประมาณนี้แหละครับผมใส่ลงไปเลยนี่โอ้ย
จัดไปเลยเซฟ เออโอ้ย ปอบมึงเอ้ย อยู่สิคนเบิด
เสียว่านี่แหละพี่น้องใส่ลงไปนี่พี่น้องใส่ลงไปเอาขวดอีกขวดอีกขวดอีกเดี๋ยวมันบ่เผ็ดเดี๋ยวมันบ่เผ็ดเดี๋ยวมันบ่เผ็ดพ่อพี่น้อง
กูดีทิมโคกน้ำอยู่บ่นี่เอา
ใส่ ใส่ลงไป
เซ็นเซอร์ได้เด้อพี่น้องติดเลยก็ซิด
เอายังใส่อีกครับพี่น้อง
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น
ปรุงรสปรุงรส
ปรุงรสบ่ครับ
อันนี้เอาผงแซ่บผงแซ่บ ผงแซ่บมีสูตร
การใส่ผงแซ่บตรงมีสูตรด้วยครับสีธรรมดาบ่ได้ล่มเงาก็ได้การได้ผมว่า
เฮ้ยจึงสั้นแล้วครับพี่น้อง
เขาต้องใส่แบบ
อืมผงแซ่บครับผม
เซ็กซี่เซ็กซี่นะครับแบบ
โอ
เฮ้ยเซ็กซี่ไปเลยค้รับ
ยแจ๋วพี่น้องแจ๋ว
การใส่ผงชูรสครับผม
ผง ผงแซ่บครับพี่น้องผงแซ่บมือ
จะใส่ดีๆนะครับมันสิเบิดนอแล้ว
จักมันล่องหัวมาล่องครับพี่น้อง
ครับผม ต่อไปน้ำตาลครับน้ำตาลน้ำตาล
เติมน้ำตาลครับผมน้ำตาลนะพี่น้อง
เขาเอิ้นน้ำตาลน้ำตาลครับผม
เสียวมากนี่ครับโอ้ยคักเลยครับพ่อเข้าหมอครับ
บ้านเฮาต้มไก่ใส่น้ำตาลบ่ใส่
เสียวมากนั่นแหละครับพี่น้องใส่รอดมันแซ่บเอ้ย เอายังอีก
ขั้นตอนต่อไปครับ
เออ
ใบกะเพราครับใบกะเพรา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปกับพ่อฐานสุดท้ายครับผม
เอาก็ได้ครับผมเดี๋ยว
เอาไหมเอาไหม รสดีรสดีครับผม
ต่อไป รสดีครับรสดี
รสดีครับพี่น้องโอ้ยบนโลกซ้ำครับตันพี่น้อง
คือ
ตันครับ
หูตันครับ
เอ้ยลงครับแจ๋วครับเอ้ย
แล้ว
นะครับโอ้ยสูตรเซฟตี้ครับผมเอ้ย
ครับผม
เอาเอาไว้
ต่อไปต่อไปต่อไปน้ำปลาครับน้ำปลา
เอา น้ำปลานี่บีบไก่บ่ครับเซฟ
น้ำปลาดิผมสิ
บีบไก่บ่ครับ
ผมผมมันผมสิไปขอขอเพิ่มกันนะครับความแซ่บเพิ่มความแซ่บทางพุ่นล่ะครับพี่น้องเมืองเด้อ
หืมกัน
ผมอยู่ขอทางแซ่บ
Okay.
ผมไปขอกัน
ไปแล้วไปแล้วครับผม
เอาพี่น้อง
ไปเออ
เชฟครับซิมกันนะซิมซิม
ได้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 ซิมก่อน
ซิม เชฟยัง
ซิมก่อนพี่น้องซิมก่อนครับผมซิมก่อน
เอาอีกอีกแซ่บยัง แซ่บยังครับ
โอ้ยยัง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 อีกนิดนึงเบยขา
ซิมซิมซิมเชฟซิมซิม
ได้ได้
พอยังพอยัง
เอาอีกเอาอีก
บ่พอครับ
เอาอีกยัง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 บ่ถึงบ่ถึงโอ้ยแจ๋วพี่น้องแจ๋ว
บ่พอ
มาได้ เจ๋วเลย
บอกครับบอก
โอ้ยสุดยอดเลยนะซิมไปก่อน
บอกบอกเอาไปครับมันบ่เข้าหมอ
เอาบอกบอกออกเอ้ยโอ้ยพ่อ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 ไฟดับไฟดับไฟดับ
แซ่บครับพี่กูด ปิดไฟกันครับไฟดับ
เอา ไฟดับพี่น้อง ไฟดับครับพี่น้องแป๊บหนึ่งครับใจเย็นนะพี่น้องนะไฟดับ
นี่นะชื่อ
ของแซ่บ
เฮ้ย
โอเคครับพี่น้อง
ครับผม
ตอนนี้ไฟติดแล้วไฟติดแล้ว
ครับผมผมก็เปื้อนแล้วครับผม ผมก็ยังสีแลนลงไปยังผมก็ยังบ่หูอยู่ครับ
โอเคครับห้องสีใส่อย่างต่อครับพี่น้องเอาซิมซิมซิมมันกันนะ ซิมใหม่กันนะพี่น้องซิมใหม่
Okay.
ผมซิมน้ำนี่นะครับปรุงเองก็ต้องซิมน้ำเด้
โอ้
คือยังไฟใหม่มอยนะครับเดี๋ยวนี้
เริ่มโอเคแล้วครับเซฟตี้งั้นบ่ เซฟยังเพื่อเซฟ ผมว่าสีไข่แน่หนูเนาะ
ครับ
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวโอเคครับพี่น้อง มือเดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งครับสู้ๆใกล้ๆสีสันครับ ฝีมือเซฟตี้เซฟท็อปครับผมห้าขีแตกห้ากระจายครับพี่น้อง
ผมว่า ผมว่ามันยังบ่พอเครื่องครับ
ยังบ่พอเครื่องบ่พี่น้องเอาหยังครับ
ผมว่ามันบ่ทันนัวอยู่เซฟ
ยังบ่นัวบ่สั้น
อันผมถามก่อนเซฟ
ครับผม
เปียวผงโซดมันจะใส่
อันนี้ผมไปเอาขโมยมาครับผมเฮียนเมียผมละ
พระเจ้า พระเจ้าก็สิว่าไงดอกเบิร์ดครับฮอละสิบสองบาทเบิร์ด บ่พอครับใส่อีก
โอ้ยผงแซ่บพี่น้องผงแซ่บปื้อเนี่ยเนี่ยมันขาดมาเสียบเนาะ
อันนี้ผมก็ว่าบ่ทันพอครับ
บ่ยละดีหำลงไปพี่น้องเอ้ย
กินเด้กินกินบ่ได้ก็ต้องกินเด้อครับ
เอ้ยกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กินครับพี่น้อง
ผมว่าน้ำตาลนี่เฮาก็บ่ทันพอครับ
อืม อืมบ่พออีกก็สั้น
สูตรสำเร็จรูปครับ
โอ้ย โอ้ยชิมลงเลยว่าสั้นพี่น้อง สิเป็นจังไดครับ
เมื่อยครับจากจากบางอย่างนี่เมื่อย
อืมพี่น้องถามเบิ่งเลยครับผม ซิมซิมเบิ่งไหมซิมตลอดอยู่หั่นแหละครับพี่น้องแซ่บบ่ โอ้ย
แซ่บขนาดครับสี่เลย
สุดยอดอีหลีครับสุดยอดเลยครับพี่น้องครับโอ้
สี่เลย ครับผม
ย
เฮาไก่เอียงเครื่องเฮาก็ได้เด้อครับเดี๋ยวเฮาสิผ่อนไฟลงจักหน่อย
เครื่องได้แล้วครับ ให้สุกก่อนเด้อ เขาก็จังสีมาใส่ ใบกะเพราครับเขาจังสีมาใส่ใบกะเพราครับ
ครับผม ม้วนสุกแล้วบ่เซฟ
เดี๋ยว เบิ่งก่อนเข้าเซฟเป็นยังไงครับ เดี๋ยวนะพี่น้องนะถ่ายเซฟมันซิมก่อนเพื่อความมั่นใจครับเพื่อความมั่นใจ
Okay.
โอ้ สุกครับสุก
โอ้ยซิมในหม้อเลยสุดยอดอีหลีเซฟตีเฮานี่เอา อื
เป็นสีเลยครับ
มมันคักพี่น้อง มันสุกสุกแล้วมานี่
สุกนะครับเซฟสุกแล้ว
สุกแล้วมันว่าเฮาก็สิมากินได้บัดที่นี่เฮา
สุกแล้วเซฟ กินเลยครับ
โอเคครับพี่น้อง
สู่พี่น้องเขาใส่ใบกะเพราซะก่อนเซฟ
ที่นี่ก็ใส่ใบ ใส่ใบกะเพราครับมีสูตรมีสูตรอีบ่เซฟเอาใส่ใบกะเพรานี่เว้ย
สูตรใส่ใส่ใบกะเพราจังได๋เนาะเซฟ
เฮ้ย เอ้าจะใส่ยังไงนะสิมีการตีลังกาบลงบะเลงเสียงเสียงสงสารสงสารมาพี่น้อง
ใส่จังซี่บ่ครับแบบ แบบแบบจังซี่แหมอันเตาง่อยเตาง่อยจังซี่บ่ครับใส่จังซี่บ่ครับ
เบ้ ยแจ๋วอีหลีพี่น้อง
เตาง่อยบ่ครับ
ทีมลงไปเลยประมาณนี้นะพี่น้อง ใส่ใส่เซนเบิร์ดเซนเบิร์ดนี่แหละเนาะ
เอาเลยเซฟมักอย่างนี้เอาเลยครับ
เอาเซนเบิร์ดนี่แหละประมาณนี้นะครับพี่น้องใส่ลงไปนะโอ้
โอ้ โอ้สุดยอดเลยเซฟ
ยสุดยอดไอ้ ทีมลงไปนี่พี่น้องเอ้ย
หมากับเขาเฟรมบ่หมาบ่รู้ว่าสิบ่ได้พี่น้องเด้อ
สุดยอด
ครับผมสุดท้ายกับคนเด้อครับบัดนี้นี่
ที่นี่ คนคนครับพี่
Okay.
คนกันครับคนก่อน
น้องคน อืม
ให้มันเข้าเครื่องเข้าน้ำเข้าเครื่องเขาดินแล้วกันครับ
อืมเขาเครื่องเขาน้ำพี่น้อง พี่น้องพี่น้องเขาเบิ่งใกล้ๆครับผมสีสันครับโอ้ย
ซุ่มซุ่มครับซุ่มซุ่ม
เอ้ยสีประมาณนี้แล้วครับ
ซุ่มลงไปในหม้อเลยเลยป่ะครับพี่น้อง
อืม อ่าโอเค อืมโอเคครับเป็นยังไงครับเซฟตี้ ผ่านยัง
ประสาทหมาบ่แดกหมาบ่แดกหมาบ่แดกครับ
โอ้ยว่าไปผมแซ่บอยู่
ผมว่าบอลจบแค่คนแดกครับผม
โอ้ยสุดยอดเฉียบครับพี่น้องโอ้ยแจ๋วเลยพี่น้องเฮ้ยมาที่นี่เฮ็ดจัง
ต่อไปก็ตักลงถ้วยเลยครับพี่น้องหมอดไฟครับบาดน้องเอิญ
โอเค มอดไฟครับเดี๋ยวเด้อพี่น้องเขาเบิ่งใกล้ๆครับผมเขาเบิ่งใกล้ๆ
Okay.
เอาเบิ่งเลยครับ
สีสัน เซฟตี้เซฟท็อปครับผมโอเค เอามาที่ด้วยนะ เอามาที่มาที่พี่น้องก็ตัดด้วยครับพี่น้อง
ตักเลยครับตักเลย
น้องเบิ่งครับ โอ้ย
โอ้ยลมพัดวีวีเบิ่งโหลดพี่น้องเอ้ยไปปิวเวิงเวิง
เออได้กินวะครับพี่น้องได้กินบ่ล่มมาแล้วกินหอมบ่ครับพี่น้อง
ห่มหัวล่มล่มหวนนั่งบ้านอีสานเนาะโอ้ยเบิ่งใบเขาปิวเวินเวินพี่น้องเอ้ย
อืมใบเข่าปิงเวิร์นเลยพี่น้องเอ้ยเอ้ย
หอนกินไอกินดินกินไส้ธรรมศาสตร์โอ้ยผมอยากบอกอยู่
อืมเซฟตี้ดมมึงกันนะหอมบ่ครับ
โอ้ยหอมครับ
โอ้ ย
ให้พี่น้องสีอีสาพุ่นละครับ
อืม เห็นสูตรเซฟตี้เส้น <laughs> ใส่ผงแซ่บละคักขนาด
มาพี่น้องยับมาพี่เด้อบัดนี้นี่
อืม
Okay.
เคลียร์พื้นที่น้อยนี่
พี่น้องต้องไป
อันนี้ไปใส่ก็ใส่อันนี้บ่ได้ไปใส่กระเทียมพูดครับโอเค
โอ้ ย โอ้ยชิมพี่น้องชิมไหมพี่น้องโอ้ยชิมพี่น้องเอ้ย
ห่วยห่วยห่วย
ไอ้ทีมพี่น้องทีม
ทีมรถครับทีมรถ
ทีมโอ้ยชิมเรียบร้อยจัดสถานที่เอาซ้ำนี่พ่อครับห้าซ้ำนี่พ่อโอ้ย
มาพี่น้องยับมาเบิ่งรีวิวต้มไก่เอานะพี่ไปที่นี่
Okay.
พี่น้องมาเบิ่งครับสีสันต้มไก่ของผมเรียบร้อยแล้วเป็นจังไดครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวโซ่พี่น้องหอมหอมมานะ เซฟตี้มาดมเบิ่งกันเซฟตี้เอาความหอมมานะ
โอ้ยสุดยอดครับ
กินเขาในกล่องว่าละพี่น้องหอมน้ำบ่ครับผม
สุดยอดเลยครับวิธีกูดวิธีกูด
แจ๋วเอาล่องเบิ่งเอา
เขาก็มีปั่นเขาแล้วมีตีบเขาครับตีบเขา
อืม และไอเทมครับผมเขาครับขาดบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยใส่ละซ่อนเซฟนะเอามาแบ่งโอ้ยซ่อนอยู่พุ่นครับ
บ่แม่นดึกทิมแล้วบ่ โอ้ยอยู่นี่เนาะครับเนาะ
เนี่ยได้ไอเทมครับ พี่น้องใส่สดพี่น้องมึงกันเฮาเซฟตี้เฮา
นั่งคัดสมาธิเลยผมว่า
โอ้ยแนวมันครับพี่น้องเลยพี่น้องมาเด้อพี่น้องมา
นี่ พี่น้องมันเฮามวนซืนโฮแซวเดี๋ยวนี้
ต้มไก่พี่น้อง
ครับแรกก็สดน้ำโกโกกเลยครับฟังเสียงเด้อยับเข้ามาฟังเสียงนั่นนี่
โอ้ย
Okay.
ฟังเสียง
โอ้ยเป็นไหนเซฟตี้คักบ่ครับ
โอ้ยแซ่บครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องใส่ผมซิมเบิ่งกันนะผมซิมเบิ่งกันนะผมซิมกันนะ
แซ่บขนาดอย่างดีเลย เป็นยังไงเซฟ
โอ้แซ่บอีหลีผมไม่อยากบอก
อืม
อันนี้แซ่บอีหลีพี่น้องผมไม่ได้ว่าหลินครับ
กินตอนมันไปที่นี่พี่น้อง
เฮ้ยแซ่บด้วยว่าเซฟ
อืมสุดยอดเลย
อืม โอ้ยบาดปากครับพี่น้อง
ปั้นข้าวเหนียวมันพี่น้องโอ้ยอย่าบอกอยู่
เอาเนี้ยครับตุ๋ยได้ฮะอืม
นั่นฝนก็ย่อยแล้วครับไปที่นี่
ผมหน่อยครับพี่
ไก่คำใหญ่ๆไปที่นี่พี่น้องไม่ต้องเพื่อไผมือกล้องก็สร้าง
อืมเมื่อกองกับเบิ้งกันแล้วครับ
ไก่คำใหญ่ๆสิ เอาอีกหน่อยครับฮ้อน
อืม อืมงอนเฮ้ย
อืม
เป็นไหนเซฟเป็นไหนเซฟ คักได้บ่พี่น้องคักได้บ่ครับเซฟ
ปักขนาดครับทั้งฮ้อนทั้งแบบ
อืม ผมอยากบอกอยู่ว่ามันแซมแห้งอีหลีพี่น้อง
อืม
เบิ่งนะครับพี่น้องต้องไปอืม อืม อืม ครับพี่น้อง ตามเดี๋ยวเขาปั้นครับทำยังไงบ่อยเขาเลยครับอืม
เอาอีกปั้นกันนะครับนี่ปั้นยังไงนี่จุ่มด้วยกันเลยนี่จุ่มนี่ งัดเข้าปากไปนี่
อื
อืม
มเป็นไหนเสร็จ นะ
นั่นเขา
ทำไงบ่อยมาโอ้ยพี่น้อง ผมเริ่ม
หยัง
เอาน้ำมาสู่เซฟกินครับ
โอ้ยวายอยู่
อืมน้ำบ่มีเนาะ โอ้ย
มือยังครับตดน้ำเอานี่แซ่บคือเก่า
อืม โอ้ยครับพี่น้อง
อืม ครับขอน้ำ
ผักเล่นบ่เซฟผักเล่นบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เฮ้ยผักเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้อครับเบิ้งคำอีกโอ้ยเอานี่คำนิดหน่อยพ่อครับมันฮ้อนครับพี่น้อง อืม
นี่พี่น้องยับเขาเบิ้งยับเขาเบิ้ง
อืม
ยับเขาเบิ้งไกลๆนี่ครับ
เฮ้ย
ซูมเข้ามาเลยครับนี่คำคำนี่โอ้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 เลยครับผมนี่นี่
โอ้ยเบิ้งเบิ้งทาเซฟตี้กินครับเบิ้งเซฟตี้ครับเบิ้งปากเซฟตี้ครับเบิ้งปากเซฟตี้โอ้ยเป็นยังไงครับเซฟ
อืม แซ่บทุกคำครับไม่มีเปรียบ
อืมเป็นสันเล่นบ่เซฟ
งามครับ
ผมขอนำไปด้วยครับผมขอนำไปด้วยครับพี่น้องบ้องไปเบิ้งนะครับผม อืม อืม แบบนี้เป็นไง ตอนนี้ข้ามเขาครับ
กินแล้วไม่มีหยุดครับผมแซ่บแห้ง
อืม รสหนังแบบพี่น้อง นัวเพราะอย่างผงวิเศษบ่คือผงอย่าง
ว่าก็สิว่าใบ
ผงแซ่บ
สิว่าใบเขียวๆนี่บ่นี่นัวบ่ยังก็ได้นี่ครับ
เออโมแมนเนี่ยนี่
อันนี้ใบ
ใบเผา
โอ้ใบกะเพราเนาะโอ้ยผมบ่ได้เบิ่งครับ
แม่นครับเซฟ
ผมมีแต่ใส่ผมละบ่ได้เบิ่งโอ้ตายแล้ว
อืม อืมก็สิประมาณนั้นแหละครับผม
อืม
ส่วนพี่น้องเบิ่งข้ามมือเฮาปิดกล่องเฮาที่นี่
ครับขนาดครับ
ข้าขนาดครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย อืม
อืม
โอเคครับพี่น้อง
กดหัวคนนี้มึงก็ลงไปมึงก็ยังงอมึงก็ยังกันเอาแบบมึงก็เบิ่งในฝนตกเด้อมาพี่น้องปิดกล่องยังโอ้บ่มีแบบฝนตกเด้อพี่น้องเลยเอา
เออเออ โอเคครับโอเคครับจัดไปครับพี่น้อง
เบาเลย
เออ ก็โอเคครับพี่น้องถ้าใครผู้ใดชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผมตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับผมก็ผมก็ขอออก อันปิดคลิปก็เพียงแค่นี้ครับผมก็ก็สวัสดีครัับผม
คร บ